โศกนาฏกรรมการบินนะคะที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่อินเดียเนี่ยที่ต้องบอกว่าเป็นโศกนาฏกรรมการบินนะคะครั้งที่ร้ายแรงที่สุดนะคะในรอบกว่าหนึ่งทศวรรษนะคะเมื่อเครื่องบินของสายการบินแอร์อินเดียตกนะคะเครื่องบินลำดังกล่าวเนี่ยก็คือเที่ยวบิน เอ ไอ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ตกใส่หอพักนักศึกษาแพทย์ไม่นานนะคะหลังจากที่เครื่องขึ้นบินจากสนามบินในรัฐคุชราต เนื่องจากว่านี่เป็นเครื่องบินนะคะที่ตกในชุมชนเนี่ยก็เลยทำให้ผู้เสียชีวิตเนี่ยต้องบอกว่ามีมากนะคะรวมแล้วเนี่ยรวมกว่า สองร้อยหกสิบ รายเป็นทั้งผู้เสียชีวิตที่เป็นผู้โดยสารแล้วก็ลูกเรือบนเครื่องบินลำนี้เนี่ยสองร้อยสี่สิบเอ็ด รายนะคะแล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นคนที่อยู่บนภาคพื้นดินแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยมีผู้โดยสารหนึ่งคนนะคะที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้ซึ่งล่าสุดนะทางการอินเดียระบุว่าได้เปิดการสอบสวนอย่างเป็นทางการเพื่อที่จะหาสาเหตุนะคะว่าอะไรเนี่ยเป็นต้นเหตุที่ทำให้เครื่องบินแอร์อินเดียตกลงเมื่อวานค่ะ โดยเครื่องบินแอร์อินเดียเที่ยวบิน เอ ไอ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เนี่ยเป็นเครื่องบิน Boeing เจ็ดแปดเจ็ดแปด นะคะ Dreamliner ออกเดินทางจากสนามบินในเมืองอาเมดาบัดรัฐคุชราตทางตะวันตกเฉียงเหนือของอินเดียเมื่อวานนี้เวลาบ่ายโมงสามสิบแปดนาทีตามเวลาท้องถิ่นนะคะแล้วก็มุ่งหน้าที่จะไปยังกรุงลอนดอนของอังกฤษ แต่ว่าปรากฏว่าหลังขึ้นบินได้ไม่กี่นาทีเนี่ยเครื่องบินลำนี้นะคะก็เกิดสัญญาณขาดหายไปตอนนั้นเนี่ยตอนที่สัญญาณขาดหายไปนะคะเขารายงานบอกว่าเครื่องเนี่ยบินอยู่ที่ความสูงประมาณหกร้อยยี่สิบห้าฟุตหรือประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรก่อนที่จะตกลงนะคะบริเวณใกล้เคียงซึ่งจุดที่เครื่องบินตกเนี่ยมันเป็นหอพักของนักศึกษาแพทย์นี่ก็เลยทำให้จำนวนผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้เนี่ยพุ่งสูงนะคะเพราะว่าตกลงในย่านชุมชนแล้วก็ทำให้เกิดไฟลุกไหม้รุนแรงนะคะทั้งตัวของซากเครื่องบินแล้วก็อาคารใกล้เคียง บนเครื่องบินลำนี้เนี่ยนะคะมีผู้โดยสารแล้วก็ลูกเรือเนี่ยรวมทั้งหมดสองร้อยสี่สิบสองคนในจำนวนนี้เนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเก้าคนเป็นชาวอินเดียค่ะห้าสิบสามคนเป็นชาวอังกฤษนะคะแล้วก็มีชาวโปรตุเกสเจ็ดคนแคนาดาหนึ่งคน โดยคนที่อยู่บนเครื่องบินเนี่ยได้รับการยืนยันมาแล้วนะคะว่าจากสองร้อยสี่สิบสองคนเนี่ยมีผู้เสียชีวิตสองร้อยสี่สิบเอ็ดคนนะคะมีรอดชีวิตหนึ่งคนแล้วก็ส่วนผู้เสียชีวิตที่อยู่บนภาคพื้นดินเนี่ยก็มีอย่างน้อยยี่สิบสี่คนนะคะทำให้ยอดผู้เสียชีวิตรวมตอนนี้เนี่ยมากกว่าสองร้อยหกสิบคน จำนวนผู้เสียชีวิตที่รวมกันมากขนาดนี้เนี่ยนะคะก็เลยทำให้เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นต้องบอกว่าเป็นหายนะทางการบินนะครั้งร้ายแรงที่สุดนะคะในรอบกว่าสิบปีของโลกเลยนะคะ โดยอามิตชารัฐมนตรีมหาดไทยของอินเดียเนี่ยบอกว่า ความร้อนจัดที่เกิดขึ้นจากการลุกไหม้ของเชื้อเพลิงเครื่องบินเนี่ยทำให้ผู้ที่รอดชีวิตตอนที่เครื่องบินตกเนี่ยหลบหนีออกมาได้ยากมากนะคะเขาบอกว่าบนเครื่องบินเนี่ยมีน้ำมันนะคะเติมน้ำมันไปเต็มนะคะแล้วก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าต้องเดินทางไกลนะเดินทางไปอังกฤษเนี่ยใช้เวลาเก้าชั่วโมงนะคะดังนั้นเนี่ย น้ำมันที่อยู่บนเครื่องเนี่ยก็เลยเป็นการเตรียมพร้อมนะคะแต่ปรากฏว่าความร้อนจัดที่เกิดขึ้นนะคะเชื้อเพลิงเหล่านี้ลุกไหม้เนี่ยมันก็เลยทำให้เป็นเรื่องยากที่จะทำให้คนเนี่ยจะถ้ารอดชีวิตตอนที่เครื่องกระแทกเนี่ยจะหลบหนีออกมาจากตัวเครื่องบินได้นะคะอันนี้เป็นถ้อยแถลงนะคะของรัฐมนตรีมหาดไทยของอินเดีย อย่างไรก็ดีนะคะอย่างที่บอกมีผู้รอดชีวิตหนึ่งคนนะคะเป็นผู้โดยสารบนเครื่องบินลำนี้เป็นชายชาวอังกฤษเชื้อสายอินเดียค่ะชื่อว่าราเมศวิวัฒน์กุมมานะคะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยหมอบอกว่าเขามีอาการสับสนแล้วก็บาดเจ็บหลายจุดแต่ว่าไม่ร้ายแรงมากนะคะ ราเมศเนี่ยรายงานระบุว่าราเมศบอกกับสื่ออินเดียบอกว่าเขาเนี่ยฟื้นมาแล้วเห็นร่างผู้เสียชีวิตอยู่รอบตัวนะคะรู้สึกกลัวมากเขาก็เลยลุกขึ้นแล้วก็พยายามที่จะวิ่งหนีนะคะแต่ว่ารอบๆตัวเนี่ยก็มีแต่เศษซากเครื่องบิน แต่ก็มีคนมาดึงตัวเขาไว้แล้วก็พาขึ้นรถฉุกเฉินไปโรงพยาบาล ซึ่งก็มีคลิปวิดีโอนะคะมีภาพที่แชร์กันในโซเชียลมีเดียที่ระบุว่าเป็นผู้รอดชีวิตคนนี้นะคะมีการระบุว่าหลังรอดชีวิตออกมาจากจุดเกิดเหตุเนี่ยตัวของราเมศเนี่ยก็ยังเดินเองได้นะคะแม้ว่าเนื้อตัวของเขาเนี่ยจะเปื้อนเลือดก็ตาม ยังไม่ชัดเจนนะคะว่าผู้รอดชีวิตคนนี้เนี่ยกระโดดออกมาจากเครื่องบินก่อนที่เครื่องจะกระแทกพื้นหรือไม่แต่แพทย์เนี่ยบอกว่าตัวของราเมศเองเนี่ยเขาได้บอกกับหมอบอกว่าทันทีที่เครื่องบินขึ้นบินเนี่ยเครื่องก็เริ่มลดระดับลงทันทีนะคะแล้วก็แยกออกเป็นสองส่วนทำให้เขาตกออกมาก่อนจะได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่น ผู้บัญชาการตำรวจเมืองอาเมดาบัดเนี่ยบอกบอกว่าที่นั่งของราเมศบนเครื่องบินลำนี้นะคะก็คือที่นั่งหมายเลข สิบเอ็ด เอ เป็นที่นั่งที่อยู่ติดกับประตูฉุกเฉินค่ะ ขณะที่ราเมศเขาก็บอกว่าพี่ชายของเขาเนี่ยอยู่บนเครื่องบินนะคะลำเดียวกันแต่ว่านั่งคนละแถวแล้วก็ขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยตามหาพี่ชายของเขาด้วย ทั้งนี้นะคะมีภาพเผยแพร่บนโซเชียลมีเดียก็แสดงให้เห็นว่าเครื่องบินลำนี้เนี่ยพยายามที่จะบินให้สูงขึ้นหลัง take off นะคะแต่ว่ายิ่งเครื่องบินลดระดับลงนะคะใกล้พื้นมากเท่าไหร่เนี่ยกลายเป็นว่าส่วนหางของเครื่องบินนะคะเทียบกับส่วนจมูกส่วนหัวเนี่ยก็คือส่วนหางมันยิ่งลดต่ำลงกว่าส่วนหัวมากเท่านั้นนะเหมือนเป็นการลงในท่าที่เชิดหัวขึ้นนะคะก่อนที่สุดท้ายเนี่ยเครื่องจะตกกระแทกอย่างแรงจนเกิดไฟลุกไหม้ค่ะคนที่อยู่ใกล้จุดที่เครื่องบินตกเนี่ยบอกกันว่าได้ยินเสียงเหมือนระเบิดดังสนั่นนะคะมีแรงสั่นสะเทือนเกิดขึ้นเหมือนกับแผ่นดินไหวเลย ล่าสุดนะคะรัฐมนตรีการบินพลเรือนของอินเดียระบุค่ะว่าได้เปิดการสอบสวนอย่างเป็นทางการต่อเหตุเครื่องบินตกครั้งนี้แล้วนะคะโดยทีมเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินกำลังค้นหาเบาะแสจากซากเครื่องบินแล้วก็รวมถึงการค้นหากล่องดำบันทึกข้อมูลการบินด้วยซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะทางการอินเดียบอกว่ายังไม่รู้ว่าอะไรเนี่ยเป็นสาเหตุหลักสาเหตุที่ทำให้เครื่องบินตกครั้งนี้แต่ว่าบรรดาภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะภาพจาก ซี ซี ที วี ที่แสดงให้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยจะถูกใช้เป็นหลักฐานสำคัญในการสอบสวนด้วย แต่ว่าการสอบสวนเนี่ยนะคะก็จะมีผู้เชี่ยวชาญจากต่างชาติเข้ามาร่วมช่วยเหลือด้วยนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยคริสโลเชเล่นะคะผู้บริหารจากสำนักงานบริหารการบินแห่งสหพันธรัฐของสหรัฐหรือ เอฟ เอ เอ เนี่ยระบุว่าทีมผู้เชี่ยวชาญกำลังเดินทางมาอินเดียเพื่อช่วยในการสืบสวนเหตุเครื่องบินตก ส่วนนายกรัฐมนตรีเคียร์สตาร์เมอร์ของอังกฤษก็ระบุว่ามีการส่งทีมผู้เชี่ยวชาญจากอังกฤษมาร่วมการสอบสวนเช่นกันค่ะ จนถึงตอนนี้นะคะทางการอินเดียยังไม่ได้เผยออกมานะคะถึงข้อสันนิษฐานว่าอะไรเนี่ยจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่องบินลำนี้ตกได้นะคะแต่ว่า The Guardian เนี่ยสำนักข่าวนะคะเว็บไซต์เว็บไซต์ข่าว The Guardian เนี่ยก็รายงานอ้างอิงจอห์น ค็อกซ์ผู้เชี่ยวชาญด้านการบินคนหนึ่งนะคะที่เขาระบุว่าแม้ยังเร็วเกินไปที่จะได้ข้อสรุปนะคะแต่ว่าภาพที่เผยออกมาเกี่ยวกับเที่ยวบินนี้แสดงให้เห็นว่าหนึ่งในประเด็นที่ต้องสอบสวนเนี่ยน่าจะเป็นส่วนของ slats and flap นะคะว่าอยู่ในจุดที่ถูกต้องหรือไม่ตอนที่เครื่องบินพยายามไต่ระดับ โดย slat นะคะก็คือปีกสร้างแรงยกที่อยู่ด้านหน้าส่วน flaps เนี่ยก็คือปีกสร้างแรงยกซึ่งอยู่ด้านหลังของปีกหลักของเครื่องบิน The Guardian เนี่ยระบุนะคะว่าโดยสถิติแล้วเนี่ยเหตุเครื่องบินตกมักจะเกิดขึ้นระหว่างลงจอดหรือไม่ก็ระหว่างที่กำลังขึ้นบินขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยการบินเนี่ยบอกว่าตอนที่เครื่องบินแอร์อินเดียลำนี้ตกลงเนี่ยสภาพอากาศตอนนั้นเนี่ยนะคะปลอดโปร่งไม่ได้มีสภาพอากาศแปรปรวนแต่อย่างใด แคมเบลวิลสันค่ะ
Brief you on a serious incident
ซี อี โอ ของแอร์อินเดียเนี่ยพอหลัง เกิดเหตุก็ออกมาแถลง
involving an Air India aircraft a short while ago.
แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นนะคะ
First and most importantly,
เขาบอกว่า สายการบินเนี่ย
I would like to express our deep sorrow
ทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินอย่างใกล้ชิดการสอบสวนจะ
about this event. This is a difficult day for all of us at Air India,
ใช้เวลา แต่ว่า ทางสายการบินเนี่ยก็ยินดีทำทุก
and our efforts now are focused entirely
อย่างที่ทำได้ในการให้ความร่วมมือลอง ไปฟังเสียงกันค่ะ
on the needs of our passengers. I want to brief you on a serious incident that involved an Air India aircraft a short while ago. But first and most importantly, I would like to express our deep sorrow about this event. This is a difficult day for all of us at Air India, and our efforts now are focused entirely on the needs of our passengers, crew members, their families, and loved ones. We are actively working with the authorities on all emergency response efforts.
A special team of caregivers from Air India is on their way to Ahmedabad to provide additional support. The investigations will take time, but anything we can do now, we are doing. For now, our teams are working around the clock to support passengers, crew, and their families, as well as investigators, however we can. Thank you.
ทั้ง ซี อี โอ ของ Air India นะคะ แล้วก็ตัวของนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีของอินเดียเนี่ยได้ลงพื้นที่เกิดเหตุแล้วนะคะ แล้วก็โมดีเนี่ยยังได้ไปเยี่ยมผู้รอดชีวิตจากโศกนาฏกรรมนี้ที่โรงพยาบาลด้วย ขณะที่บรรดาประมุขรัฐผู้นำประเทศที่มีพลเมืองของตัวเองเป็นเหยื่อในโศกนาฏกรรมการบินครั้งนี้เนี่ยต่างก็ออกแถลงการแสดงความเสียใจนะคะพระเจ้าชาลส์ที่สาม กษัตริย์แห่งสหราชอาณาจักรเนี่ยทรงออกพระราชสารแสดงความเสียพระทัยต่อครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆของผู้ได้รับผลกระทบต่อเหตุการณ์นี้ โดยในพระราชสารเนี่ยระบุว่าพระองค์นะคะแล้วก็ควีนคามิล่าเนี่ยทรงรู้สึกช็อกอย่างยิ่งต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ทรงยกย่องความพยายามของบรรดาเจ้าหน้าที่แล้วก็หน่วยฉุกเฉินในการทำหน้าที่ในช่วงเวลาที่เจ็บปวดนี้ค่ะ ส่วนมาร์คคานีนะคะ นายกรัฐมนตรีของแคนาดาเนี่ยก็โพสต์ผ่าน X บอกว่าเจ้าหน้าที่คมนาคมของแคนาดา ประสานงานอย่างใกล้ชิดกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในขณะที่การตอบสนองต่อโศกนาฏกรรมนี้เนี่ยดำเนินต่อไป สาเหตุของเครื่องบินตกเนี่ยแน่นอนนะคะว่ายังไม่ชัดเจนนะคะ ยังไม่มีข้อสรุปการสอบสวนเนี่ยเพิ่งเปิดฉากขึ้นนะคะหลังจากเกิดเหตุเครื่องบินตกไปเมื่อวานนะคะ แต่ว่าที่ถูกมองนะคะว่าน่าจะได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แน่ๆเนี่ยก็แน่นอนคือตัวของสายการบินเองนะคะ ที่จริงๆแล้ว Air India เนี่ยเขาก็มีแผนนะคะ มีเป้าหมายที่ทะเยอทะยานของเขาในการที่จะปรับปรุงนะคะ พัฒนาฝูงการบินของตัวเอง แล้วก็ต้องการที่จะเป็นสายการบินระดับโลกนะคะ สิ่งนี้เนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็มองว่าถูกมองนะคะว่ามันเลี่ยงไม่ได้แน่นอนนะคะ ที่จะเกิดผลกระทบต่อตัวของสายการบินนะคะ แล้วก็เช่นเดียวกับ Boeing นะคะ ผู้ผลิตเครื่องบิน แต่อย่างไรก็ดีนะคะ เจ้าหน้าที่สหรัฐเนี่ยประกาศว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่เห็นข้อมูลด้านความปลอดภัยที่จำเป็นสำหรับการระงับการบินของเครื่องบิน Boeing รุ่น เจ็ดแปดเจ็ด ค่ะ แต่ว่าเราไปดูที่เรื่องของสายการบิน แอร์อินเดีย กันก่อนนะคะ สายการบินนี้เนี่ยก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง นะคะ ตอนแรกเนี่ยก็ตั้งโดยบริษัทของทาท่านะคะ ธุรกิจใหญ่ของอินเดีย แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปอยู่ในการถือครองของรัฐบาลอินเดียตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิ สิบสาม แต่ทีนี้เนี่ยปี สองพันยี่สิบสอง Tata Group นะคะก็เข้ามา เทคโอเวอร์ สายการบิน แอร์อินเดีย มาจากรัฐบาลนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เจ้าของใหม่เนี่ยก็ประกาศแผนนะคะความทะเยอทะยานในเรื่องของการพัฒนาฝูงบินให้ทันสมัยนะคะสร้างสายการบินนี้ให้เป็นสายการบินระดับโลก ในสมัยที่รัฐบาลอินเดียเนี่ยยังเป็นเจ้าของนะคะก็เคยมี เหตุการณ์เครื่องบินแอร์อินเดียเนี่ยประสบอุบัติเหตุใหญ่ๆมาก่อนเหมือนกันนะคะในปี สองพันสิบ เนี่ยเครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ดแปดร้อย ของ แอร์อินเดียนะคะวิ่งไถลออกนอกรันเวย์บนยอดเขาที่สนามบินในเมืองมังกาลอของอินเดียเหตุการณ์นั้นเนี่ยเมื่อปี สองพันสิบ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน พอปี สองพันยี่สิบ นะคะก็มีเครื่องบินลำหนึ่งของสายการบิน Air India Express นะคะซึ่งเป็นสายการบินลูกนะคะเป็นสายการบินราคาประหยัดเนี่ยลื่นไถลออกนอกรันเวย์ในอินเดียเหตุการณ์นั้นเนี่ยส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบเอ็ด ราย พอกลุ่มทาท่านะคะซึ่งเป็นกลุ่มธุรกิจใหญ่ของอินเดียเข้ามาเทคโอเวอร์เนี่ยก็ ประกาศแผนแน่นอนความทะเยอทะยานในการที่จะปรับปรุงในการที่จะสร้างสายการบินนี้ให้เป็นสายการบินระดับโลกนะคะมีการสั่งซื้อเครื่องบินใหม่นะคะแล้วก็อัปเกรดฝูงบินที่มีอยู่แล้ว เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมีการสั่งซื้อเครื่องบินล็อตใหญ่เลยนะคะรวม สี่ร้อยเจ็ดสิบ ลำทั้งซื้อจาก Airbus แล้วก็ซื้อจาก Boeing ต้องบอกว่าอินเดียเนี่ยเป็นตลาดใหญ่นะคะของเรื่องการบินพลเรือนนะคะส่วนสำคัญปัจจัยสำคัญเนี่ยมันมาจากการที่เศรษฐกิจอินเดียเนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะในช่วงหลายปีที่ผ่านมาในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมากว่าทศวรรษที่ผ่านมานะคะแล้วก็มีการขยายตัวทางเศรษฐกิจนะคะที่ค่อนข้างแข็งแกร่งดังนั้นเนี่ยคนนะคะมีกำลังในการจับจ่ายมากขึ้นนะมีกำลังในการเดินทางกันมากขึ้นดังนั้นเนี่ย นี่ต้องบอกว่าอินเดียเป็นตลาดการบินที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะคะมีการประเมินว่าใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสี่ของโลกนะคะทั้งในการเดินทางทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ อย่างไรก็ดีนะคะเหตุการณ์เครื่องบินตกครั้งนี้เนี่ยถูกมองว่าจะกระทบต่อความเชื่อมั่นของลูกค้าต่อสายการบินแอร์อินเดียนะคะอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้รวมถึงต่อเครื่องบิน Boeing เจ็ดแปดเจ็ด ด้วย โดย ซี อี โอ ของ Air India ยอมรับเลยนะคะว่าเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยเป็นวันที่ยากลำบากของทุกคนที่ Air India ทั้งนี้นะคะรายงานระบุว่าเครื่องบิน Air India ลำที่ตกเนี่ยนะคะ มีอายุ สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะเครื่องบินลำนี้ส่วนวันนี้เนี่ยหุ้นของทาง Tata Group นะคะเจ้าของสายการบิน Air India เนี่ยก็ตกลงไปที่ร้อยละสองขณะที่หุ้นของ Boeing เนี่ยตกลงเกือบร้อยละห้าตอนปิดการซื้อขายเมื่อวานนะคะหลังเกิดเหตุ ผู้เชี่ยวชาญนะ
Has a very strong safety record.
คะที่เป็นที่ปรึกษา
It has a seven out of seven rating in its last review.
อิสระด้านการ บินพลเรือนเนี่ยเขาก็เลยมองว่า
This is naturally going to damage that, but they've only had two incidents, one in twenty ten and one in twenty twenty, which were severe incidents.
ด้วยสถานการณ์ที่มันจะ กระทบกับความเชื่อมั่นอย่างนี้ เนี่ย การแก้สถานการณ์มัน ก็ต้องขึ้นอยู่กับ ความเป็นผู้นำ ของผู้บริหารทั้งสอง
So they have a very strong safety record.
องค์กรนะคะ ต้องระบุให้แน่ชัดนะ
And again, over and above the safety or alongside the safety is the fact that it is a long-established flag carrier and
คะว่าเกิดอะไรขึ้นต้องมีการ สอบสวนอย่าง ชัดเจนนะคะแล้ว ก็ต้องทำให้แน่ใจทำให้คนมั่นใจด้วยว่า
an airline of enormous pride for the subcontinent of India.
เหตุการณ์ในลักษณะนี้เนี่ยมันจะ ไม่เกิดขึ้นอีก
So the emotional equity in the airline
ทั้งสายการบิน แล้วก็เครื่องบินเนี่ยต้องมี ความแข็งแกร่งมากขึ้นเราลองไป
is as strong as the commercial equity.
ฟังเสียงกันค่ะ
One of the challenges This incident will naturally have an impact in terms of people's confidence in both the seven eighty-seven and Air India. What is vital at this time is how leadership, therefore, takes us through identifying exactly what happened, how do we respond to the learnings from it, and how do we make sure that Boeing and Air India are even stronger going into the future, not ma- making sure that this incident was not in vain. It is very important how leadership guides us through so that the short-term concerns about the aircraft and the airline can be worked through to make sure that they are again stronger going forward for the future of all aviation.
ทั้งนี้ค่ะ Boeing ระบุว่าเหตุเครื่องบิน แอร์อินเดียตกครั้งนี้นะคะ เป็นครั้งแรกที่เครื่องบิน เจ็ดแปดเจ็ด Dreamliner ของ Boeing ตก นับตั้งแต่เปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ เคลลี่ ออตเบิร์ก ซี อี โอ ของ Boeing เนี่ยบอกว่าทีมของ Boeing พร้อมสนับสนุนการสอบสวนของอินเดีย